เมื่อกี้เฮียบอกว่าไงครับ
พรุ่งนี้รวย
เอ้ารู้ว่าพรุ่งนี้รวยแล้วเฮียเอามาขายคนอื่นทำไมทำไมไม่เก็บไว้เอง
ว่าเรารวยอยู่ตัวแล้วก็อยากจะแบ่งให้เพื่อนมนุษย์ได้รวยกับว่าบ้าง
อ๋อ <laughs> มีน้ำใจ
ครับ
โอ้โหเหลือเพียบเลย
อ่าเหลือเพื่อนเลยครับ
เออเฮีย
นะ
เก้าเก้ามีไหม
อ๋อ เก้าเก้าหมด
เก้าเก้าหมด
อ่า
เสียดายจริงๆเลยเฮีย
จะได้เรื่องอะไรอ่ะ
ชอบมากเลยเก้าเก้า
ชอบทำไมไม่ขอมั่งแต่งงานอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนี่มันมีที่มานะเฮีย
ที่มายังไงอ่ะ
เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนอีสาน
อ่า
มาทำงานก่อสร้างอยู่ในกรุงเทพ
ของอีสานเข้ามาอยู่ในกวางเทียบ
ครับฝันเห็นกิ้งกา ก็เลยซื้อหวยเก้าเก้าถูกหวยรวยตั้งหลายแสน
ฝันเห็นกิ้งก่าแล้วไปเกี่ยวอะไรกับเก้าเก้าตีออกมาแล้วยังไงวะ
เอ้ากิ้งก็เก้า